อ่าสวัสดีครับ สวัสดียามเย็นๆบรรยากาศกำลังจะร่มๆสบายๆวันนี้วันอาทิตย์ สดใสที่อำเภอบ้านนานะครับ จังหวัดนครนายก วันนี้เราก็มากันที่บ้านเกษตรผสมผสานกันอีกแล้ว นี้เรามาดูความคืบหน้านะครับ ว่าต้นไม้ที่เราปลูกกันเอาไว้เป็นยังไงกันบ้าง ก็สีสันเขียวสวยงามเลยครับ ส่วนต้นกล้วยที่เราเห็นทางซ้ายนี่ก็ งดงามอยู่แล้ว ข่าตะไคร้ ต้นแคมะพร้าวทางนี้ก็สวยเขียวเลยนะครับ เห็นไหมครับ ด้านซ้ายกระต๊อบที่เห็นนั่นเป็นเพื่อนบ้านเรา นี่ครับกล้วยเขียว ขี้เหล็ก ข่าตะไคร้ต้นมะพร้าว มะพร้าวน้ำหอมนะครับ กล้วยตะไคร้งามเลยครับ รอบๆขันด้านหลังนี้จะเป็นด้านพระอาทิตย์ตกนะครับ ก็มีท้องทุ่งนาเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นน้ำโดยรอบเลยครับ เราขุดร่องน้ำโดยรอบพื้นที่เลยครับ เพื่อให้ชุ่มฉ่ำกัน ครับ บรรยากาศยามเย็นสบายๆต้นไม้เขียวสวยงาม นี่ครับ ที่เห็นนั่นก็เป็นกระชังปลานะครับ เดี๋ยวเราจะเลี้ยงปลาเพิ่ม มีกระชังลอยน้ำได้ อย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเรามีน้ำครับ ต้นไม้เราก็จะสวยงาม โดยตลอด บรรยากาศยามเย็นก็จะประมาณนี้ครับ แดดก็กำลังจะหมด นี่ก็ จะหกโมงแล้ว ก็ อากาศดีครับ ไม่มีฝนมาหลายวันแล้วครับ ท้องฟ้าแจ่มใสข้าวเขียว ข้าวทุ่งนาโดยรอบเขียวต้นไม้สวยนะครับ วันนี้ก็พามาชม นี่ครับ ที่เห็นห้องขาวๆนั่นก็คือ หลังขาวๆนั่นก็คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอยู่ด้านหลังสุด แล้วก็มีกระต๊อบเราทำกระต๊อบไว้ก่อนเพราะไฟยังเข้าไม่ถึงเรายังไม่ได้ปลูกบ้าน จริงจัง ยังไม่ได้ปลูกบ้านหลังใหญ่มีบ้านกาแฟเฮียอยู่ตรงนั้นแล้ว บรรยากาศยามเย็นครับพระอาทิตย์ตก สวยงามเลยครับ พระอาทิตย์ตัดกับท้องนาสีเขียว นะครับ แล้วก็มีร่องน้ำ โอ้โห งามจริงๆครับ ภาพนี้ พระอาทิตย์กำลังจะตกตัดกับทุ่งนา แล้วเราก็อยู่กันบนผิวน้ำ ผมยืนอยู่บนสะพานนะครับ เราขุดร่องน้ำโดยรอบเพื่อที่ให้น้ำถึงกันทั้งหมดทั้งแปลงพื้นที่ ต้นไม้ใหญ่นี้เราเป็นไม้ล้อมเราขอร่มมา <laughs> เดี๋ยวไปดูกันครับว่าทีมงานกินข้าวอะไรกันวันนี้นะครับ มาเขามากันตั้งแต่เช้าแล้ว ปลูกต้นไม้กันไปวันนี้ ดูกันครับ ด้านข้างตรงนี้ก็จะเป็นบ่อปลานะครับ บ่อใหญ่ ปลาเต็มเลยครับ โอ้ตกเย็นมาก็อย่างเงี้ยครับ บรรยากาศสบายๆ ล้อมวงกินข้าวกันนะครับ กลางวันก็ทำงาน ตกเย็นมาก็ชีวิตบ้านทุ่งก็อย่างเงี้ยครับ โอ้โห นี่ทานอะไรกันครับเนี่ย
จิ้มจุ่ม
โอ้โห น่ากินจังเลย โอ้โห เป็นกระทะ แบบกระทะทอดไข่เลยนะครับ แล้วก็เตาฟืน ล้อมวงกินกัน โอ้โห ดูสิครับนี่ อร่อยกันเลยครับนี่ โอ้โห อร่อยกันไหมครับ
อร่อยครับ
อ่า เนี่ยครับ ชีวิตบ้านทุ่งสบายๆครับ เกษตรผสมผสาน ตกเย็นมาก็ล้อมวงกินข้าว
โอ้ ระวัง
นะครับ
เย็นมาก็ล้อมวงกัน
<laughs> ให้ชมบรรยากาศด้านหน้าครับ วิววันนี้ท้องฟ้าไม่เปิดครับ ไม่เห็นวิวภูเขา ต้นไม้ก็เขียวสวยครับ
ยังไม่ใส่นะ พูดเรื่องเดิมแล้วก็เหมือนเดิม ซ้ำเดิมได้
อ่า ให้ชมบรรยากาศกันไปก่อนนะครับ สวยสดงดงาม ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราทีมงานนะครับ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ